ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ขอความรักของพระเจ้าที่จะทรงดำรงอยู่กับพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้นะครับ ในเช้านี้นะครับผมอยากให้เราที่จะ ทำสิ่งหนึ่งด้วยกันนะครับ ที่เราจะหันซ้ายหันขวานะครับ ไปทักทายสวัสดีซึ่งกันและกันในเช้าวันนี้นะครับผม ให้เราบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับในบางครั้งเราพบเจอกันเราอาจจะไม่ได้ทักทายกันใช่ไหมครับบางคนรีบเข้ามาในการที่จะทำงานนะครับหรือบางคนรีบเข้ามาในการที่จะทำเคลียร์ธุระตัวเองในตอนเช้านะครับแล้วก็เชื่อว่าในการที่เราเริ่มต้นด้วยความรักในการที่เราเริ่มต้นในการทักทายในการยิ้มแย้มเพื่อซึ่งกันและกันนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีทัศนคติหรือว่ามีความคิดหรือว่ามี การใช้ชีวิตประจำวันของเรานั้นจะสดใสยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิตในการที่จะ ทำกิจต่างๆในแต่ละวันนะครับแค่เราได้เห็นรอยยิ้มซึ่งกันและกันแต่บางครั้งเราใส่แมสเราอาจจะไม่ได้เห็นใช่ไหมครับแต่แค่ตานะครับเชื่อว่ามันก็แสดงออกถึงความรักซึ่งกันและกันนะครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่า ชีวิตทุกวันของเรานั้นจะสดใสอย่างแน่นอนนะครับเมื่อเรายิ้มสักนิดหนึ่งในการที่จะดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับในวันนี้นะครับที่ผมได้มีโอกาสที่จะมาแบ่งปันแล้วก็หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับผมให้หัวข้อนะครับว่าเช้าวันใหม่นะครับพลังของความคิดบวกนะครับ เชื่อว่าในทุกการตื่นขึ้นมาในการดำเนินชีวิตของเราถ้าเรามีความคิดที่บวกตลอดทั้งวันของเรานั้นจะสดใสอย่างแน่นอนนะครับ ในการดำเนินชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทุกท่านหรือว่าเป็นผมเองนะครับเราก็ปรารถนาที่จะให้ชีวิตของเรานั้นพบแต่สิ่งที่ดีใช่ไหมครับ แล้วก็เราอยากใช้ศักยภาพของเราทำในสิ่งที่ดีที่สุดอันที่จริงแล้วนะครับก็เพื่อ การที่จะสะท้อนที่พระเจ้า สะท้อนในบางสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเรามานะครับมนุษย์จึงมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจนะครับก็คือเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขมีความสำเร็จนะครับทุกอย่างออกมา perfect นะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นแผนการที่อยู่ลึกอยู่ภายในหัวใจของเรานะครับหรือที่เรียกว่าโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ในหัวใจของเรานะครับ มีบทความหนึ่งนะครับได้พูดไว้ว่าสาเหตุของความล้มเหลวในชีวิตก็คือความล้มเหลวประจำวันนะครับหมายถึง ชีวิตล้มเหลวทั้งหมดเลยนะครับคือความล้มเหลวประจำวันนะครับ แล้วสาเหตุของความล้มเหลวประจำวันก็มาจากสาเหตุของการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ มีงานวิจัยหนึ่งนะครับบอกว่าเหตุผลที่คนเราที่จะมักผัดวันประกันพรุ่งก็คือว่าเราจะมอง ชีวิตในทุกๆวันของเรานั้นมีแต่แง่ลบนะครับมองเหตุผลนั้นเหตุผลนี้หรือการกระทำของเรานั้นมีแต่แง่ลบนะครับมองว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับเช่นนะครับบางทีเรามองว่า เราคงออกกำลังกายไม่ได้นะครับบางทีผมก็เป็นนะครับผมก็ล้มเหลวมากนะครับในการออกกำลังกายนะครับเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเรา ตอนเย็นมาในช่วงนี้ใช่ไหมครับฝนตกนะครับเราก็จะอ้างแล้วว่าฝนตกเราคงไปออกกำลังกายไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองในความในการที่เป็นแง่ลบและเราก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้นะครับหรือว่าในตอนเช้าเราตื่นมานะครับเรามีนัดกับเพื่อนนะครับในการที่จะ ไปพบกันในช่วง 7 โมงนะครับแต่เราตื่นมาสัก 6:59 นะครับบางทีเราก็ ไปไม่ทันนัดใช่ไหมครับแล้วเราตื่นขึ้นมาเราก็จะมีการที่จะเร่งรีบนะครับแล้วเราก็จะมีความคิดต่างๆมากมายเข้ามาว่าจะไปทันไหมไม่ทันไหมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราก็จะ อาจจะ มองชีวิตของเราในแง่ลบนะครับหรือบางครั้งอันนี้อาจจะเกิดกับหลายๆคนนะครับหรือว่าตัวผมเองนะครับบางทีเราก็จะบอกว่าเราเปลี่ยนจากตัวเราจากสถานะเดิมไม่ได้เราเปลี่ยนจากความคิดเดิมๆไม่ได้เราทำอยู่แบบนี้เราก็จะเป็นแบบนี้เราไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อไปในทุกๆวันได้นะครับ เราก็จะผัดวันในการที่จะเปลี่ยนตัวเองผัดวันในการที่จะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆผัดวันในการที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของเรานะครับ ดร.ลินดานะครับได้พูดว่าการผัดวันประกันพรุ่งเป็นเรื่องของปัญหาเชิงอารมณ์นะครับไม่ใช่เรื่องปัญหาเชิงการจัดการนะครับดังนั้นนะครับแปลว่า ถ้าเราตื่นมานะครับ และเรารู้สึกว่ามันยากจริงๆนะครับในชีวิตนี้มันลำบากจริงๆนะครับมันไม่รู้จะทำยังไงนะครับ มันก็จะมีการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เรานั้นควรจะทำในแต่ละวันนะครับ การเลือกที่จะคิดบวกนะครับทำให้เรามีทัศนคติที่ดีขึ้นนะครับ มีคำหนึ่งนะครับบอกว่า พื้นหญ้าจะเป็นสีเขียวนะครับก็ต่อเมื่อคุณรดน้ำให้กับมันนะครับดังนั้นชีวิตของเราจะเติบโตนะครับจะสวยงามนะครับก็ต่อเมื่อเรารับการเปลี่ยนแปลงจากองค์พระเยซูคริสต์ในทุกๆวันนะครับ เหมือนกับการที่เราได้มีโอกาสที่จะเข้าจริยธรรมหรือเข้ามานมัสการพระเจ้าในทุกๆวันเราก็จะมีการรดน้ำนะครับมีการ ให้พระคำของพระเจ้าที่จะเติบโตในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันนะครับ พี่น้องครับในพระคัมภีร์นะครับหรือว่าในไบเบิลนะครับก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของความรักนะครับ เรื่องราวแห่งความหวังนะครับแห่งความเชื่อนะครับทำให้เราเกิดความคิดในแง่บวกมากยิ่งขึ้นนะครับ พระคัมภีร์นะครับได้บอกว่าแท้จริงแล้วพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงโปรดประทานสิ่งดีแก่เราในทุกๆวันนะครับ แม้ว่าท่ามกลางชีวิตของเรานั้นอาจจะมีปัญหามากมายนะครับหรือสับสนวุ่นวายกับเรื่องราว108,009ในการแก้ไขปัญหาของเรานะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่28นะครับบอกว่าเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ครับอยากให้เราอ่านข้อนี้ด้วยกันนะครับ1 2 3เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยเราที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับ ในพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับ บางคนนะครับบอกว่าเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ดีที่สุดนะครับเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ให้ความหมายที่ลึกซึ้งนะครับ แต่ในพระคัมภีร์ทุกตอนนะครับเป็นข้อคัมภีร์ที่ดีสำหรับชีวิตของเราอย่างแน่นอนในทุกๆข้อนะครับแต่บางคนก็บอกว่าข้อนี้เป็นข้อที่คอยหนุนใจแล้วก็เป็นข้อที่ช่วยเหลือเขานะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ทำให้เรามั่นใจว่าเมื่อเรารู้จักพระเจ้านะครับพระเจ้าจะทำให้เรื่องที่ดูเหมือนยากเรื่องที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะครับเรื่องที่ดูเหมือนเสียหายนะครับหรือร้ายแรงในชีวิตของเรานะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องที่ล้มเหลวในชีวิตของเรานะครับ ไม่ว่าจะมาจากเราหรือว่ามาจากคนที่อยู่รอบข้างของเราก็ตามนะครับพอรวมกันแล้วจะทำให้เกิดผลที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ อยากให้เรานึกภาพนะครับ แป้งขนมเค้กนะครับ แป้งที่เราใช้ทำขนมนะครับถ้าเรากินแป้งเปล่าๆนะครับบางที เราก็จะ ใครเคยสัมผัสหรือว่าใครเคยกินไหมครับในแป้งของขนมเค้กนะครับมันก็จะมีรสชาติที่จืดใช่ไหมครับถ้าไม่ผ่านการปรุงหรือว่าทำให้เป็นขนมเค้กใช่ไหมครับถ้าเรากินแล้วนะครับมันอาจจะทำให้เราติดคอนะครับหรือว่ามันอาจจะทำให้คอของเรานั้นไม่สามารถที่จะกินอะไรได้นะครับอาจจะมีรสชาติที่ขมบางครั้งนะครับหรือ จืดใน การที่เราจะกินไปนะครับแต่ถ้าแป้ง ได้พับการผ่านกระบวนการนะครับออกมาเป็นขนมชิ้นชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับรสชาติของมันออกมาก็ จะน่ากินนะครับรสชาติของมันก็จะออกมาดีนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราทาน แป้งที่ยังไม่ผ่านการปรุงนะครับมันก็จะทำให้เรานั้น มีรสชาติที่ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราทานแป้งที่ผ่านกระบวนการในการปรุงสิ่งต่างๆออกมาเป็นขนมนะครับ เราก็จะรับทานประทานในสิ่งที่อร่อยอร่อยในทุกๆวันใช่ไหมครับบางครั้งนะครับชีวิตของเรานะครับก็เหมือนกับการกินแป้งที่เราไม่ผ่านกระบวนการนะครับมันอาจจะขมนะครับมันอาจจะติดคอนะครับมันอาจจะกินไม่ได้นะครับดังนั้นในสถานการณ์ในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราที่เราพบเจอในเรื่องร้ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือครอบครัวนะครับหรือการดำเนินชีวิตของเราในทุกวันนะครับในชีวิตของเรานะครับหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราล้มเหลวในหลายสิ่งนะครับ พี่น้องครับแค่เรามอบสิ่งเหล่านี้ให้กับองค์พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์จะทรงเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นสิ่งดีได้อย่างแน่นอนเราวางสิ่งที่เป็นภาระเราวางสิ่งที่มันหนักอึ้งในชีวิตของเราไว้กับพระองค์พระองค์จะทรงเปลี่ยนให้กับเราอย่างแน่นอนนะครับ มีบุคคลหนึ่งนะครับชื่อว่า อาร์เธอร์ไฟนะครับกับสเปนเซอร์ ซิเวอร์นะครับเขาเป็นสมาชิกนะครับวงนักร้องประสานเสียงของคริสตจักรนะครับ เขา มีครั้งหนึ่งนะครับเขาต้องเตรียมเพลงนะครับว่าเขาจะร้องเพลงไหนนะครับว่าจะร้องเพลงนี้แล้วเราจะไปเพลงต่อไปเนี่ยเขา จะไปยังไงที่จะให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นที่จะไม่ต้องไปนั่งหาในระหว่างที่ร้องนะครับ หนังสือเพลงของเขาอาจจะเป็นหนังสือเล่มสีแดงแบบนี้ก็ได้นะครับในการที่เขาจะใช้ร้องเพลงในคริสตจักรนะครับ เขาก็เกิดปิ๊งไอเดียนะครับเขาก็มีการเอาตอนแรกเขาก็มีการเอากระดาษก่อนนะครับในการที่จะสอดในแต่ละเพลงนะครับว่าเพลงนี้ต่อไปเพลงนี้นะครับแล้วก็ ตัวหนังสือของเขานะครับบางครั้งเขาสอดเขาเปิดไปนะครับมันก็ทำให้กระดาษนั้นปลิวนะครับโดนลมพัดปลิวไปนะครับค้นหาเนื้อเพลงไม่เจอนะครับเขาก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียนะครับ เนื่องจากทั้งสองท่านนะครับก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็นักเคมีนะครับและทำงานอยู่ที่บริษัท 3M นะครับ เขาก็เกิดปิ๊งไอเดียว่านะครับเมื่อปี 1968 นะครับเขาล้มเหลวจากงานวิจัยนะครับตอนนั้น บริษัท 3M ก็ให้เขาในการวิจัยในการผลิตกาวนะครับที่มีความแข็งนะครับที่มีความเกาะทนนานนะครับแต่เขาก็ ล้มเหลวกับการวิจัยในครั้งนั้นนะครับ แล้วก็มันก็ติดได้บ้างไม่ติดบ้างนะครับกาวก็ไม่มีความแข็งนะครับและเขาก็เอ๊ะขึ้นมาในระหว่างที่เขา อยู่ในวงนักร้องประสานเสียงนะครับว่า เขาเคยวิจัยในกาวนี้นะครับ เขาก็เลยคิดว่าสามารถที่จะเอามาใช้กับการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในการที่จะติดหนังสือในการที่จะคั่นโน้ตเพลงได้ไหมนะครับ เขาก็เลยเอามาใช้ในการที่จะแปะสติกเกอร์นะครับแล้วก็ แปะกาวบนกระดาษนะครับเพื่อที่จะเสียบเข้าไปในหนังสือเพลงนะครับและเขาก็กลับเข้าไปสู่บริษัทของเขานะครับเล่าให้สั้นลงนะครับเขาก็ได้นำเสนอไอเดียนี้นะครับเกี่ยวกับกาวในการที่แปะกระดาษนี้นะครับให้กับบริษัท 3M นะครับและบริษัท 3M ก็ใช้เวลาในการต่อยอดนะครับพัฒนาหลายปีนะครับจนปี 1980 นะครับที่เขาผลิตตัวโพสต์อิทนี้ขึ้นมานะครับเป็นที่เรารู้จักกันทุกคนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องมีติดในออฟฟิศในสำนักงานของเรานะครับ มากหลายในทั่วโลกเลยนะครับผลงานนี้นะครับในช่วงปีนั้นที่เขาผลิตมาแล้วก็มีคนใช้นะครับเขาได้รับรางวัลมากมายนะครับแล้วก็เป็นที่ยกย่องในหลายสิ่งนะในองค์กรนะครับในองค์กรของเขานะครับ พี่น้องครับเราจะเห็นว่าแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องราวที่ล้มเหลวมาก่อนนะครับแต่เมื่อเรา ได้ทำภารกิจของพระเจ้าและเรามอบชีวิตของเรามอบแผนงานของเราไว้กับพระองค์และถ้าเรายังดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะครับพระเจ้าจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการที่จะเกิดผลที่ดีอย่างแน่นอนนะครับเราจะสามารถทำให้ พระเจ้าจะสามารถทำให้เหตุการณ์ในชีวิตของเราที่เป็นในแง่ลบนั้นนะครับกลับกลายเป็นแง่บวกได้นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อที่33นะครับได้บอกไว้ว่าเราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านนะครับเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้วนะครับ แน่นอนนะครับเมื่อเรา วางใจและมอบชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้านะครับ เรามี บางครั้งนะครับในทุกๆเช้าของเรานะครับ เรา ต้องมี ในการตื่นตอนเช้าของเราใช่ไหมครับเราอยากตื่นขึ้นมาในทุกๆวันที่จะมี ทัศนคติที่เป็นบวกทัศนคติที่สดใสนะครับตื่นขึ้นมาเราอยากมีกำลังใช่ไหมครับเราต้องตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ขอบคุณพระเจ้านะครับ ในทุกๆครั้งนะครับผมก็พยายามนะครับที่จะตื่นขึ้นมานะครับในทุกๆวันในการที่เราจะตื่นขึ้นมาโดยการที่จะไม่ใช้อารมณ์ของตัวเองนะครับในการที่ตื่นขึ้นมานะครับ แต่ผมจะตื่นขึ้นมานะครับผมก็พยายามที่จะนึกถึงพระสัญญาของพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้านะครับว่าวันนี้พระเจ้าจะอวยพรเราอย่างไรนะครับพระเจ้าจะทรงนำเส้นทางเราอย่างไรนะครับพระเจ้าจะทำให้เราผ่านพ้นในทุกๆวันไปได้อย่างไร พระองค์มีไอเดียที่ดีสำหรับเราเสมอในการดำเนินชีวิตนะครับและมีสถานการณ์ที่ทำให้เรานั้นพัฒนาในแต่ละวันได้นะครับ อยากให้เราพูดด้วยกันนะครับว่าพระเจ้า จะอวยพรในวันนี้ของเรา และพระเจ้าจะนำเส้นทางในวันนี้ของเรา และพระเจ้าจะทำให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆได้ ขอให้ทุกเช้าวันใหม่ของเรานะครับที่เราจะตื่นขึ้นมาด้วยทัศนคติที่ขอบคุณพระเจ้าและให้พระเจ้าทรงเป็นผู้นำในชีวิตของเรานะครับดังนั้นนะครับ ผมอยากจะสรุป2ประการสุดท้ายนะครับจากพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่28นะครับที่กล่าวไว้ว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับ สิ่งแรกนะครับพลังของความคิดบวกนะครับช่วยทำให้เรานั้น มองเห็นโอกาส ในทุกความท้าทายนะครับทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับสามารถเกิดผลดีได้ผ่านประสบการณ์ของ ที่เราได้สัมผัสถึงเรื่องราวของพระเจ้านะครับแม้ในสถานการณ์ที่ดูร้ายนะครับดูที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราได้คิดหวังไว้นะครับความคิดบวกจะช่วยให้เราที่จะมีมุมมองในการที่จะเปิดกว้างและก็มีทัศนคติในการที่จะผ่านเรื่องราวร้ายๆทุกยากลำบากได้อย่างแน่นอนนะครับ ในทุกความท้าทายนะครับมีโอกาส รอเราอยู่ข้างหน้าเสมอครับเมื่อเรามองด้วยใจที่เชื่อมั่นในแผนการของพระเจ้าให้ทุกโอกาสนะครับของเรานั้นให้พระเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของเราครับอย่างที่สองนะครับ พลังของความคิดบวกทำให้เรามั่นใจว่าไม่มีอะไรเกินความสามารถของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตของเราพระเจ้าทรงมีแผนการทุกอย่างแผนการที่ดีให้กับชีวิตของเรานะครับแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจสถานการณ์ที่พระเจ้าทรงมอบให้หรือเส้นทางที่พระเจ้าทรงมอบให้แต่ความเชื่อมั่นในแผนงานแผนการที่พระเจ้าทรงมอบให้นั้นเป็นทัศนคติที่เราจะสามารถ ถ้าเรามีทัศนคติที่มองถึงความรักของพระเจ้าและมีทัศนคติที่เชิงบวกทำให้เราที่จะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคปัญหานั้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะทุกๆก้าวนั้นนะครับพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเรานะครับทรงวางแผนไว้กับเรานะครับทรงประคองเราในการเดินในแต่ละวันนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพระเจ้าทรงทำงานอยู่อย่ายอมแพ้นะครับ ความดียังคงอยู่รอบตัวเราถ้าเราคิดบวกและเชื่อมั่นในพระองค์นะครับขอให้เราวางทุกสิ่งในชีวิตของเราในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ร้ายมอบไว้กับพระเจ้าเชื่อว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นผลดีในแก่ชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับขอให้ทุกๆเช้าวันใหม่ของเรานั้นที่เราจะตื่นขึ้นมาและเราจะขอบพระคุณพระเจ้าและเราจะพบถึงความรักที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เราในการดำเนินชีวิตนะครับในเวลานี้อยากให้เราที่จะอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าข้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ข้าพงหลายทุกคนได้เข้ามานมัสการพระองค์ในฟังพระวจนะของพระองค์ในการดำเนินชีวิตขอพระองค์จะทรงอวยพรข้าพงหลายในหน้าที่การงานในการที่จะปฏิบัติสิ่งต่างๆในวันนี้และต่อไปขอพระองค์จะทรงประทานความคิดประทานกำลังและเรี่ยวแรงในการที่จะก้าวเดินกับพระองค์และข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อมั่นว่าพระองค์จะทรงอยู่ด้วยกับข้าพระองค์ทั้งหลายในการทำกิจต่างๆที่ข้าพระองค์หลายนั้นจะรับใช้พระองค์ในทุกๆวันพระเจ้าข้าขอพระคุณความรักของพระองค์ที่จะทรงดำรงอยู่กับพี่น้องทุกคนในการรับใช้ในการทำพันธกิจตลอดทั้งวันนี้และต่อไปขอฝากไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากในพระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ผู้ถูกชน คนราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับในการทำงานวันนี้นะครับผม